ประจวบคีรีขันธ์ในอำเภอหัวสะพานนี่ก็ก็ท่วมมาถึงที่ประจวบ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะ
นะครับ
ก็โอ้โหนะคะ เกือบ
ครับพี่ๆสื่อมวลชน
สวัสดีค่ะ
จาก สื่อต่างๆนะครับพี่คมราชสีมาสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่เนต
การกองพลทหารราบที่สามนะคะได้บริจาคนะสำหรับถุงยังชีพนะคะก็จะมีนะคะหลากหลายค่ะนี่จะมีทั้งข้าวสารน้ำดื่มนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ก็
นะคะ
พี่น้องครับวันนี้เราร้อยหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
มาด้านหน้าเพราะว่า
เส้นแดงนะฮะเส้นแดง
เส้นแดงนะคะเส้นแดงค่ะนะคะกอง
ต่อไป
พลทหารราบที่สามนะคะพร้อมด้วยนะคะชมรมแม่บ้านกองพลทหารราบที่สาม
หนึ่งสองสามครับขอบคุณครับพี่ปานีสื่อมวลชนนะครับและคณะวันนี้สวัสดีครับพี่ปานี
ใช่แล้วค่ะนะคะ เงินนะคะมาแล้วโอ้นะคะ
ครับ ครับ
เตรียมพร้อมมาเต็มที่เลย
ครับผมครับและในวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกานะครับณลานสโมสรแห่งนี้
ที่สิบสองนะคะรอบแรกนะคะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะถ้าเกิดว่าท่านเลนะคะเก้เก้กังกังอยู่ว่าจะออกให้ดีไหมนะคะแต่ในตอนนี้เราก็ประกาศออกมาแล้วค่ะเพราะว่าสามารถนำไปลดหย่อนภาษี
ครับ ครับ นี้ก็มีเทศบาลโพกลางใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะในเทศบาลตำบลโพกลางค่ะนะคะโดยมีนะคะท่าน
ครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดโตโยต้าหนึ่งเก้าแปดแปด
หนึ่งเก้าแปดแปดค่ะนะคะ
พี่น้องครับไม่เป็นไรค่อยทยอยครับไม่ไม่ไม่ต้องรีบนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุก
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในส่วนของนะคะการสนับสนุนนะคะในการบริจาคนะคะนะคะสิ่งของบริจาคค่ะนะเพื่อส่งต่อช่วยเหลือให้กับผู้
ใช่ครับ ใช่ครับ สมาคมแม่บ้าน
มณฑลทหารบกยี่สิบเอ็ดค่ะนะคะคุณณัฐพัฒน์ศิริปักมานนท์ค่ะนะคะแล้วก็นะคะคณะแม่บ้านนะคะก็มาขอบริจาคนะเพื่อส่งต่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้นะคะ
มณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดครับ ครับผมครับ ครับ ส่งต่อ ช่วยพี่น้อง ภาคใต้ ครับ โทวิชัยเจจหอแม่ทัพที่สองนะครับ
เจ้าหอ เป็นประธานนะคะ
ครับผม
อีกสักครู่หนึ่งค่ะนะคะก็
ถึงสิบเอ็ดนาฬิกาหลังจากนั้นก็เดินเข้าสู่ห้องประชุม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะช่วงนี้ก็นะคะท่านใดที่จะเก็บภาพกันแล้วนะคะจากกทบห้านะคะเจ๊แมนนะคะ
ครับแล้วก็หลายสื่อใช่ครับเจแมน
พี่แมน
ครับแล้วก็หลายสื่อเราจะมาลงทำข่าวในการศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือส่งต่อผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ของ
นะคะ นะคะ
ท่านใดช่วยประชาสัมพันธ์ในการช่วยเหลือหรือถ้าท่านยังไม่พร้อมวันนี้จะ
เงินก็ได้และถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาที่สโมสรรุ่งเรืองชัยนะคะก็สามารถโอนเงินผ่านธนาคารช่วยเหลืออุทกภัยภาคใต้นะคะหมายเลขบัญชีออมทรัพย์ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ห้าหนึ่งห้าขีดสอง